สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเด้อจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้สิพามากิน ลาบเห็ดพี่น้องจ๋านี่จ้ะ ลาบเห็ดนางรมนางฟ้าพี่น้องจ๋า กับหญ้าตั๊กแตนที่เก็บมาพี่น้องนี่ นี่คือผักหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้เรามายั่วๆแซ่บๆกับลาบเห็ดที่เก็บมาพี่น้อง จากธรรมชาติทั้งนั้นเลยจ้ะ จากนาทัวทั้งนั้นธรรมชาติสดๆ นี่ก็ผักปลอดสาร อันนี้ก็เห็ดเก็บมาจากป่าพี่น้องจ้า วัตถุดิบทุกอย่างบ่ต้องซื้อจ้ะพี่น้องหาได้ในธรรมชาติ มามากินข้าวกันพี่น้อง อากาศดีจ้ะพี่น้องอยู่ประมาณยี่สิบแปดองศาพี่น้องจ๋า แล้วมากินข้างนอก ข้างนอกก็ยังมีเสียงนกเสียงกาคือเก่าเด้อพี่น้องจ๋าแต่สิมีแมลงวันจักหน่อย <laughs> หน้าร้อนแมลงวันประเทศเยอรมันโตบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋า มามากินลาบเห็ดกันจ้ะ อืม แบบส่วนใหญ่ก็ปลูกเองจ้ะ อืมแซ่บอันนี้ซื้อเขาด้วยจ้ะฟังเสียงนก เสียงดนตรีพี่น้อง บ้านอยู่ชั้นล่างจ้ะ มีต้นไม้อืม หญ้าตั๊กแตน มันพี่น้องคือถั่วพูเลยจ้ะ ดอกก็กินได้ แต่ตอนนี้ดอกเขาบ่ทันใหญ่จ้ะ อื้อหือ แซ่บนางฟ้า เฮ็ดหยังก็แซ่บ อือ อากาศร้อนคือบ้านเราเลยพี่น้องตอนนี้ อืม แซ่บพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ผักเก็บมาอย่างหลายเลยจ้ะพี่น้อง กินได้อีกเที่ยหนึ่ง ผักหญ้าตั๊กแตนแซ่บคือถั่วพูบ้านเฮาพี่น้องจ้า นี่ก็เอาส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อจ้า